มาแล้วครับขบวน ห้าสามห้า นะครับ ได้ QSY ห้าสองหนึ่งศูนย์ คันเดิมนะครับ แต่รอบที่แล้วมาผมไม่ได้ถ่ายนะทั้งทั้งทั้งขามาทั้งขากลับนะครับ <laughs> กำลังจะผ่านบ้านแฮดตีห้าสี่สิบแปดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ ทางซ่อมเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ทั้งทางขึ้นทางล่องนะครับ แต่ว่าสัญญาณไฟก็มาเสียอีกนะครับ ขัดข้องนะครับจากบ้านบ้านเกาะนะครับถึงท่าพระนะครับ คือเสาแดงตลอดนะครับ แต่ทางเพิ่งซ่อมเสร็จใหม่ๆ เขาจะให้เบานะครับ เอ่อไม่ให้ขับเร็วนะครับแต่เมื่อคืนนี่สองหกกับหนึ่ง หนึ่งสามสี่นี่นายตรวจเขารอดูอยู่ตรง บ่อนซ่อมทางนะครับเอ่อ เพื่อจะดูว่าจะให้วิ่งได้เท่าไหร่แต่เขาให้เบาสิบนะครับ แต่ว่าสองหกกับหนึ่งสามสี่นี่ไปเป็นจรวดนะครับนายตรวจเขาบ่นนะครับเมื่อคืน <laughs> ไปแล้วครับขบวนห้าสามห้านะครับ